สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันจันทร์ที่ 3 กรกฎาคม 2566 กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ 1,506.84 จุด บวกเพิ่มขึ้นมา 3.74 จุด หรือว่าเพิ่มขึ้น 0.25% มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ 33,000 ล้านบาทโดยประมาณ โดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ พลังงาน แล้วก็กลุ่มธนาคาร ส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มค้าปลีก ICT อสังหาริมทรัพย์ แล้วก็กลุ่มขนส่ง โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ ก็เป็นทางด้านของ BTS ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 3.36% แล้วก็ BTS Gift บวกขึ้นมา 2.87% ก็คาดว่าได้รับแรงหนุนจากการที่รถไฟฟ้าสายสีเหลืองนั้นมีการเปิดให้บริการ แล้วก็เก็บค่าโดยสารตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป นอกจากนี้ก็ยังได้ประเด็นบวกจากกรณีที่ทางด้านของการเจรจาหนี้กับกทมนั้น เริ่มจะคลี่คลายกันในทิศทางที่ดีมากขึ้น ทางด้านของ CK ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 2.59% ทางด้านของผู้บริหารนั้นก็คาดว่ารายได้ค่าก่อสร้างในปีนี้จะเติบโตได้ 67% ซึ่งก็มาจากงานสร้างโรงไฟฟ้าหลวงพระบาง แล้วก็มีแบ็คล็อกสูงกว่า 1.5 แสนล้านบาทเลยทีเดียว ทางด้านของ SB Next ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 3.81% บริษัทนั้นก็มีการเปิดเผยว่าได้มีการซื้อสินทรัพย์ที่เป็นตู้ Vending Machine AOC กับกลุ่มโอสถสภากว่า 2,500 ตู้ ทางด้านของวิภา ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 2.42% ก็มีการคาดการณ์กันว่าแนวโน้มผลประกอบการในไตรมาส 2 ปี 66 นี้จะเติบโตได้อย่างโดดเด่น ซึ่งก็มาจากผู้ที่เข้ามาใช้บริการรักษา และก็มีการเพิ่มเติมกันขึ้นมามาก นอกจากนี้ก็ยังมีการบันทึกกำไรพิเศษจากการขายหุ้นโรงพยาบาลมเหสักกว่า 100 ล้านบาท ทางด้านของ J-Mart ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 7.55% JMT บวกขึ้นมา 4.67% Singer บวกขึ้นมา 3.89% SGC บวกขึ้นมา 1.29% แล้วก็ J บวกขึ้นมา 3.20% ซึ่งราคาหุ้นนั้นก็มีการฟื้นตัว rebound กันขึ้นมาได้อย่างต่อเนื่อง หลังจากที่ก่อนหน้านี้นั้นทางด้านของผู้บริหารของกลุ่มบริษัท J-Mart ก็ได้ออกมาปฏิเสธกระแสข่าวลือที่ว่าถูกตรวจสอบ เรื่องของการซื้อขายว่าไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด แล้วก็ยังมีการคาดการณ์กันว่าแนวโน้มผลประกอบการในครึ่งปีหลังนี้จะฟื้นตัวกันขึ้นมาได้ ทางด้านของทิปโก้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 3.88% ก็มีการคาดการณ์กันว่าแนวโน้มผลประกอบการในไตรมาส 2 ปี 66 นี้ จะเติบโตได้อย่างโดดเด่นจากช่วงของไฮซีซั่น ทางด้านของ BA ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 2.60% ก็มีการคาดการณ์กันว่าแนวโน้มกำไรนั้นจะเติบโตได้ year on year ในทุกๆไตรมาสของปีนี้ ทางด้านของ TOG ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 2.86% ทางด้านของผู้บริหารนั้นก็คาดว่ายอดขายในไตรมาส 2 ปี 66 นี้จะเติบโตได้ดีต่อเนื่อง แล้วก็ทางด้านของไตรมาส 3 ปี 66 นี้จะมีออเดอร์เข้ามาอีกกว่า 60-70% ของกำลังการผลิตเลยทีเดียว ทางด้านของ SC ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 2.75% หลังที่มีการร่วมทุนกับทางด้านของโตเกียว ทาเทโมโนะ พัฒนา Reference สาทรวงเวียนใหญ่มูลค่ากว่า 4,000 ล้านบาท ส่วนทางด้านของโมชิ ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 3.40% โดยทางด้านของผู้บริหารนั้นก็คาดว่ารายได้ในไตรมาส 2 ปี 66 นี้มีแนวโน้มจะเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็คาดว่ารายได้ในปีนี้จะเติบโตเพิ่มขึ้นกว่า 20% ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ ก็เป็นทางด้านของ RS ราคาหุ้นติดลบไป 6.04% หลังจากที่มีการระบุว่าได้ลงทุนในกิจการร่วมค้ากับ UMG แล้วก็มีการตั้งบริษัทในการบริหาร ลิขสิทธิ์เพลง ทางด้านของ All ราคาหุ้นติดลบไป 11.11% หลังจากที่มีการแจ้งกับตลาดหลักทรัพย์ว่า ผิดนัดชำระหนี้ดอกเบี้ยหุ้นกู้ 4 รุ่นอันเนื่องมาจากขาดสภาพคล่อง ส่วนทางด้านของ ITC ราคาหุ้นติดลบไป 4.71% ก็คาดว่ากำไรในไตรมาส 2 ปี 66 นี้จะลดลงทั้ง Year on Year และก็ Q on Q อันเนื่องมาจากสต็อก ของลูกค้านั้นยังอยู่ในระดับสูงอยู่ และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ